ทุกคนมาถึงบ้านแค่วันเดียวนะคะ ยังไม่ได้พักผ่อนอะไรเลย ก็ต้องเก็บของ ย้ายไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ตามผู้ชายหนีตามคุณสามีไปทำงาน ฉันยังไม่ได้พักเลยทุกคน ต้องตามคุณสามีไปทำงานที่สตาวางเกอร์โอเคทุกคน เพิ่งกลับมาถึงบ้านแค่1วัน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางอยู่แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็กำลังจะขับรถไปสตาวางเกอร์นะคะ อองจะหนีตามคุณสามีไปทำงานที่สตาวางเกอร์นะคะ ก็ กลับมาถึงนอร์เวย์แล้ว แล้วก็จะหนีตามผู้ชายไปค่ะทุกคน สามีจะไปทำงานที่สตาวางเกอร์นะคะ ก็จะไปทำงาน6-7 เดือน แต่ว่าอองอยู่เมืองไทย 6 เดือนนะคะ อองก็ จะตามคุณสามีไปทำงานก็ประมาณ 2 เดือนกว่านิดๆนะคะ ก็จะไปอยู่ที่สตาวางเกอร์ แล้วก็ย้ายกลับมาที่บ้านเหมือนเดิม โอเคทุกคนตอนนี้ก็เก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังออกเดินทางจ้า ไปกันเลย นี่จะเป็นเรือข้ามฟากลำแรกที่เราต่อไปนะจ๊ะโอ้ยไกลแสนไกลสตาวางเกอร์ ตอนนี้เราจอดที่บาร์แกนนะคะ ยังไม่ถึงสตาวางเกอร์แล้วก็ จอดเดินเล่นแล้วก็หาอะไรกินกันนะคะ จากเบอร์แกนไปสตาวางเกอร์อีกแค่4 ชั่วโมงเองค่ะทุกคน พักแป๊บหนึ่งเอาโชว์นะเนาะ ว้าว มีของทะเล สดๆเยอะเลยโชดูคอกระบอลแล้ว มีอูนิด้วยนะทุกคน เราเข้ามาเดินเล่น ทุกคนมีอูนิด้วยนะ อูนินอร์เวย์ อือหือ ฮะ เดี๋ยว มีซูชิ พอดีเราเดินผ่านเราก็เลยแวบเข้ามาดูแป๊บหนึ่งนะคะ นอร์เวย์ เราจอดพักที่เบอร์แกนเพื่อที่จะหาอะไรกินนะคะ อองอยากกินอาหารเกาหลี แล้วคุณสามีก็อยากกินด้วย ไม่ได้มาเบอร์แกน กี่ปีแล้วเนี่ยจำไม่ได้1 ปีมั้ง <laughs> ไม่นานหรอก แต่ก็ตื่นเต้นทุกครั้ง ถึงแล้วค่ะทุกคน ร้านเกาหลีที่เราจะมากินร้านนี้เลยโคกี้ แต่ที่เคยกินครั้งก่อนไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ นี่คือที่สุดของที่สุดของอาหารเกาหลีนะคะ ทุกคนใครมาต้องมาลองทานนะ คืออร่อยมาก ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ใกล้ๆในเมืองแล้วนะ คือสุดสุดมาก I love
Jeg bestiller akkurat samme nå som jeg gjorde sist.
อร่อยมากทุกคน สมใจแล้วได้กินอีกแล้ว จุด signature นะคะ ใครมาเบอร์แกนต้องมาที่นี่เลยนะคะ signature มากเป็นตึกเก่าๆ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรเปิดเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงจะเข้า summer นะคะ ช่วง summer คนเยอะมาก ตอนนี้ไม่มีคนเลยทุกคนโอ้โหตรงนี้เขาก็จะเปิดร้านค้านะคะ ถ้าเป็นช่วง summer ตอนนี้ก็ปิดเงียบหมดเลย ทานข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็เดินเล่นในเมืองนิดหน่อยนะคะ ถ่ายรูป ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อไปสตาวางเกอร์กันค่ะทุกคน ก็พักผ่อนแบบชิลๆ เดินเล่นชิลๆ แล้วก็เดินทางต่อกันค่ะ Let's go Stavanger โอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใส ทุกคนจะถึงสตาวางเกอร์แล้ว อีกแค่ 20 กว่านาทีก็ถึงที่พักแล้วจ้า เหนื่อยมากเดินทางมา 10 กว่าชั่วโมงนะจ๊ะ อ๋อฉันง่วงนอนแล้วจ้า เวลาต่างกันจากที่ไทยมาก คือยัง jet lag อยู่เลยนะ แบบนอนที่ไทย ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ไทยกี่โมงแล้วอะที่นี่ก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วยังไม่ได้นอนเลยจ้า จะถึงคอนโดเราแล้ว คอนโดเราอยู่ตรงนู้นทุกคน เหนื่อยมากง่วงนอน ถึงสักทีสตาวางเกอร์ตอนนี้เราอยู่ที่สตาวางเกอร์แล้วนะคะ เมื่อวานก็มาถึงดึกแล้วก็เก็บของอะไรเรียบร้อย ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามา ก็เป็นวันอาทิตย์ร้านค้าอะไรก็ปิดหมดนะคะ แต่เราก็จะออกมาเดินเล่นในเมืองสตาวางเกอร์กัน มาหาอะไรกินกัน ฝนตกทุกคนหนาวมาก ร้านโปรดของคุณสามีนะคะทุกคนคืออาหารของคุณสามีนะคะ นางบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก แต่อองก็ไม่รู้อองไม่เคยกิน อองอยากกินราเมง อองมากินราเมงนะคะทุกคน น่าทานมาก หอมด้วย เดี๋ยวจะลองซุปก่อน ในวันที่ฝนตกทุกคน แล้วเป็นวันอาทิตย์ด้วย ไม่ค่อยมีร้านค้าอะไรเปิด จะเปิดแค่รีสอร์ทเช้าแล้วก็ต้องกินหวานค่ะทุกคน มาร้านเบเกอรี่
Kan jeg få en sånn
น่าทานมาก
solskinnsbolle?
มาร้านค้าที่เราจะต้องสแกน ก่อนเข้าไปเปิด 24 ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีคนทำงานนะคะทุกคน เราต้องเข้าไปแล้วก็ไปซื้อของ แล้วก็สแกนจ่ายเองอะไรเอง push เนี่ย นี่ เปิด 24 ชั่วโมง ไม่มีคนทำงาน เป็นร้านค้าที่แบบเราก็ต้องจ่ายตังค์ตรงนี้ ฮะ อะไรอ่ะ นี่ค่ะตรงที่เราจ่ายตังค์ไม่มีพนักงานเลย ลองดูซิว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า ค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนอองก็จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวงานวันเกิดของนอร์เวย์นะคะ Syttende Mai ก็คืองานวันเกิดนอร์เวย์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเมืองสตาวางเกอร์นะคะว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของอองที่เข้าไปในเมืองที่จะไปดูงาน Syttende Mai ในเมืองหลวงที่ใหญ่กว่าบ้านอองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันค่ะ มากทุกคน Syttende Mai ที่สตาวางเกอร์ นี่คนลงมาจากรถไฟนะ ยังเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงที่ขบวนกันนะ ว่าจะเยอะขนาดไหน วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนปาร์ตี้แบบสุดๆเลยนะคะ วันนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินที่ street นะคะ ที่เป็น street บ้านเก่านะคะ ที่สตาวางเกอร์อองเคยพาทุกคนมาแล้วเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว คือมันน่ารักมาก แล้วคือแบบ ต้องไปดูในอินสตาแกรมอันนะอองถ่ายรูปเยอะมาก แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะทุกคน เดินหาร้านอาหารนะคะ ทุกคนคือเราไม่ได้จองร้านอาหารไว้ แล้ววันนี้คนเยอะมากเลย ไม่มีที่นั่งเดินไปหลายร้านแล้วก็เต็มหมดทุกร้านเลย เดี๋ยวเราจะเดินดูไปดูร้านไทยนะคะ สรุปมาทานอาหารไทยนะคะ ทุกคนร้านนี้ ว่างคนไม่เยอะ ทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ของคุณสามีทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ จะได้ปีแรกที่อยู่ในสตาวางเกอร์คนเยอะมาก ดูคนข้างหลังออง โอ้